สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมมันไส้กล้วย พร้อมวิธีการห่อง่ายๆสีสวยให้แน่นดีไม่มีหลุดค่ะ ส่วนที่เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เนื้อมันเหนียวนุ่มหนึบหนับไส้กล้วยหวานฉ่ำเวลาทานทุกอย่างคู่กันเข้ากันเข้ากันอร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวมันสำปะหลังนะคะ มันสำปะหลังเลือกที่สดใหม่ค่ะ พันห้านาที จะมีขายตามตลาดสดทั่วไป ลองถามแม่ค้าดูนะคะ นำไปล้างน้ำทำความสะอาด เอาขี้ดินขี้โคลนออกให้หมดให้เกลี้ยง แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำให้แห้งดีก่อนค่ะ ค่อยนำมาปอกเปลือกแบบนี้นะคะ ปอกลอกเปลือกออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยค่ะ ถ้ามันที่สดใหม่จะลอกเปลือกออกได้โดยง่ายดายแบบนี้เลยค่ะ พอเราปอกเปลือกออกหมดเกลี้ยงดีแล้ว จากนั้นนำมาผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งจะเห็นว่ามีไส้ในตรงกลางค่ะ ให้เรา เฉือนไส้ในตรงกลางออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยนะคะนำมาล้างน้ำทำความสะอาดออกให้หมดเกลี้ยงอีกทีนึงค่ะ พอเราล้างมันของเรา น้ำใสสะอาดดีแบบนี้แล้ว ก็ให้เทใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ให้ดีก่อนนะคะนำมันที่เราล้างทำความสะอาดไว้เมื่อกี้ มาขูด ด้วยที่ขูดมือแบบนี้ค่ะ ช่องเล็กนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีที่ขูดมือแบบนี้ ก็ให้ใช้ที่ ฝานมะละกอ ฝานเป็นเส้นเล็กๆบางๆ แล้วก็นำไปปั่นเลยก็ได้ หรือจะขูดแบบนี้ก็ได้ เลือกเอาตามถนัดเลยนะคะ พอขูด เสร็จก็จะได้ เนื้อมันที่เป็นเส้นเล็กๆฝอยๆละเอียดละเอียดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพักขอตัวขูดมันของเราให้เสร็จหมดเกลี้ยงดีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอเราขูดมันห้านาทีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะมาปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ความหวานปรับรสได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ กะทิค่ะ ใครใช้กะทิคั้นสดให้ใช้ส่วนหัว ใครใช้กะทิกล่องใช้ได้เลยนะคะ แล้วให้เรา คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ ให้เกลือให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ ละลายเข้ากันดีแล้ว ให้เราใส่สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ลงไป เพื่อตัด ปรับแต่งสีให้ออกเหลืองส้มสวยงาม น่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครอยากได้สีธรรมชาติไม่ต้องใส่สีผสมอาหารเพิ่มก็ได้ พอเข้ากันดีแล้วได้สี เหลืองอ่อนๆสวยงามตามต้องการแล้วก็นำไปห่อได้เลยค่ะ ต่อไปให้เรามาเตรียม กล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะ ตัดหัวตัดท้าย ปอกเปลือก เอาเส้นใยออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกงอม จะเพิ่มความ หวานฉ่ำอร่อย มากกว่า ที่ไม่งอมนะคะ พอทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการห่อกันค่ะ ใบตองไซส์ใหญ่วางลงค่ะ ใบตองไซส์เล็ก หันหน้าประกบเข้าหากันสลับหัวท้ายนะคะ วางใบตองเฉียงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัก มันที่เราผสมไว้ ใส่ลงไปค่ะ เกลี่ยๆออก ให้บางๆหน่อย แล้วก็นำกล้วยที่เราผ่าไว้ครึ่งลูก วาง ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ ตักมันมาโปะใส่ข้างบน ให้ทั่วดีอีกทีนึงค่ะ พอได้แบบนี้แล้วให้เราจับชายใบตองรวบขึ้นเข้าหากันค่ะ แล้วก็จับชายพับหนึ่งสองสามให้แน่นดี แล้วก็จับจีบค่ะ ให้แหลมสวยแล้วก็พับชายลงมา ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะห่อเหมือนข้าวต้มมัดค่ะ อีกข้างหนึ่งก็จับพับ ให้เป็นจีบ สวยดีแบบนี้ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ มันจะมีน้ำ ไม่เหมือนข้าวต้มผัดนะคะ เราจะห่อแบบนี้แล้วก็นำไปเรียงใส่ซึ้งเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ พอเราห่อขนมมันของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาเรียงใส่ซึ้งให้เต็มดีแบบนี้เลยนะคะ ให้เราปิดฝาซึ้งนึ่งต่อด้วยไฟกลางอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ พอเรานึ่งขนมมันของเราครบเวลาหนึ่งชั่วโมงได้แล้วนะคะ ด้วยไฟกลางค่ะ เปิดฝาดูค่ะ ขนมสุกแล้วใบตองก็จะเปลี่ยนสี แล้วก็จะมีกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ ให้เราปิดเตายกลง พักไว้ให้อุ่นสักหน่อยก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูเนื้อขนมมันของเรากันนะคะ ขนมมันของเราก็เริ่มเย็นตัวดีแล้วนะคะ พอนึ่งเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ พอเริ่มอุ่นสักหน่อย เราจะนำมาประกบกันแล้วก็มัดเหมือนข้าวต้มมัดเป็นคู่ๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำแค่แบบนี้ก็ได้ไม่ต้องมัดก็ง่ายดีเหมือนกันนะคะ ใครชอบแบบไหนถนัดแบบไหนก็จัดไปตามชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดู ขนมมันไส้กล้วยของเรากันค่ะ นี่ น่ากินสุดๆเลยล่ะค่ะ อืม น่ากินสุดๆเลยนะคะ ขนมมันไส้กล้วยของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ น่ากินสุดๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดู ขนมมันไส้กล้วยของเรากันนะคะ อืม อืม ไส้กล้วยหวานฉ่ำ ตัวเนื้อขนมมันก็เหนียวนุ่มหนึบหวานกำลังดี เวลาทานทุกอย่างคู่กันเข้ากันเข้ากันอร่อยสุดๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ใครมีมันห้านาทีต้องจัดค่ะ ห่อใส่ใบตองแบบนี้ก็หอมอร่อยดีเหมือนกันนะคะ ใครไม่ถนัดห่อไม่อยากห่อ ทำแล้วเทใส่ถาดใส่พิมพ์ นึ่งได้เลยค่ะ ก็ง่ายดีเหมือนกัน ใครถนัดห่อก็จัดไปได้เลยนะคะ เพิ่มความสวยงามน่าซื้อน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ